อันนี้คือสถานการณ์น้ำในประเทศไทย ไปดูสถานการณ์ภัยพิบัติในต่างประเทศกันบ้างนะคะ
ครับ
ทั้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่เกาหลีเนี่ยขออภัยที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะคะ
ไต้หวัน
คือหนักหน่วงมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไปดูทาง ญี่ปุ่นกันก่อนนะคะ ญี่ปุ่นที่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นนันมาดอนค่ะ เมื่อวานมีการแชร์ภาพกันซึ่งเป็นภาพถ่ายจากนอกโลกนะคะ คือถ้าถ้าดูเฉพาะภาพเนี่ยบอกอูภาพนี้สวย
ห้า ห้า
ภาพนี้สวยมากแต่ไอ้ความสวยภายใต้ความสวยเนี่ยมันคือความรุนแรงที่พัดกระหน่ำไปยังประเทศญี่ปุ่น
ห้า
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นอย่างมากมายทีเดียวนะคะ พายุไต้ฝุ่นนันมาดอนค่ะ ที่เคลื่อนขึ้นฝั่งในจังหวัดคาโกชิมะบนเกาะคิวชูทางตอนใต้ของญี่ปุ่น แล้วก็ทำให้เกิดฝนตกหนักทั่วประเทศนะคะ ทางการเองก็ได้ยกระดับคำเตือนเป็นระดับ ห้า หรือว่าระดับสูงสุด แนะนำให้ประชาชนระมัดระวังกันให้มากที่สุด แล้วก็มีการอพยพประชาชนหลายล้านคนด้วยนะคะ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Astro Farmer Box ค่ะ ซึ่งเป็นนักบินรบชาวอเมริกันและนักบินอวกาศ ได้เผยแพร่ภาพพายุไต้ฝุ่นนันมาดอนที่ถูกถ่ายจากนอกโลกนะคะ แล้วบอกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อค่ะ บางอย่างซึ่งดูสวยงามจากห้วงอวกาศ สามารถทำให้เกิดหายนะภัยบนโลกได้ ขอภาวนาให้ผู้คนในเส้นทางที่ไต้ฝุ่นนันมาดอนเคลื่อนผ่านปลอดภัยนะคะ